ครับผมวันนี้พวกเราเดอะสตาร์นะครับทั้ง10 รุ่นนะครับก็มารวมกันนะครับถ่าย MV นะครับ10 ปีครบ1ทศวรรษแล้วนะครับชื่อเพลงว่าอะไรครับคุณกันครับ
รักของฉันนั้นคือเธอครับ
เพลงนี้มีความหมายว่าไงครับคุณแกงครับ
เพลงนี้นะครับก็จะบอกเล่านะครับว่าตอบแทนสิ่งดีที่ทุกคนอยู่ด้วยกันมา 10 ปีแล้ว ครับผม
ให้กับเป็นแฟนด้วย
ให้กับเป็นแฟนไงครับผม
เพิ่มเติมมาคุณเต้ครับยังไง
ครับก็วันนี้ครับก็พวกเราทั้ง10รุ่นก็มาถ่าย MV กันนะครับเป็นเพลงรวมอัลบั้ม
พูดไปแล้วพูดไปแล้ว
เป็นอัลบั้มรวม10 ปีนะครับมีเพลงมีพอแล้วไหม มีเพลงของพี่บี้แล้วก็พี่กันด้วยนะครับ
พี่โดมด้วยพี่โดมด้วย
ครับพี่โดม
อย่าลืม
ครับยังไงครับซีดี
พอไหมล่ะ ครับ
ครับผมบรรยากาศคุณนทบรรยากาศ
อบอุ่นมากอบอุ่นมากๆนะคะ
อบอุ่นเหงื่อแตกแล้วครับผม
เหงื่อแตกแล้วเพราะอยู่ติดกันมาก
ครับ
แต่ว่าดีใจที่ได้มาเจอคือไม่เคยมาเจอครบรุ่น10รุ่นอย่างนี้มาก่อน
ประมาณ 50 ชีวิตนะ
จริงๆรู้สึกดีใจมากนะคะ
บรรยากาศครับคุณสมายบรรยากาศต่อ
บรรยากาศก็เย็นสบายร่มรื่นค่ะมีเมฆตอนเช้าอะไรเงี้ยค่ะก็เป็นเรื่องราวดีๆแบบนี้ค่ะใช่
ครับ
ค่ะดีค่ะ
ปวดหัวไหมครับ
อะไรครับ
พวกเราไม่ปวดหัวหรอกแต่ว่าสงสาร
มีคนนึงปวดหัวแล้วก็มีปัญหาครับ
ใครครับ
คุณนิกเดอะสตาร์
โอ้โหมาเลยครับ
มีปัญหาอะไรมีปัญหาอะไร
ก่อนจะพูดอะไรนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่ถ่ายผมวันนี้พ่อแม่ที่ผมเห็นผมแล้วนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับผมรู้สึกดีใจมากครับผมรู้สึกดีใจมากที่ได้มาถ่าย MV ครั้งนี้นะครับ
เฮ้ยคุณนิก MV on air วันไหนอะ
on air วันไหนครับคุณบี้ครับ
on air วันที่ 24 เมษายนที่ช่องไหนช่องแรกคุณนิก
ช่อง G Member
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่
เอาใหม่เอาใหม่ช่อง GMM Music นะครับ โอเคครับโอเคแค่นี้ครับโอเค
ครับพูดมั่ว
ครับผม
พี่สอนครับคุณสอนเลยครับ
เดอะสตาร์คนแรกของเมือง Thai
คุณสนครับ MV ตัวนี้จัดทำมาเพื่ออะไรครับคุณสน
เพื่อ ตอบแทนแฟนเพลงครับที่เชียร์พวกเราเดอะสตาร์ทั้ง 10 ปีครับมาครับผม
ส่วนพูดกลางหน่อยพูดกลางหน่อย
ก็ได้ที่สุดแล้วแค่นี้นะครับ ครับผมเพื่อเป็นการตอบแทนแฟนเพลงทุกท่านครับที่สนับสนุนพวกเราและก็ถึงเราพวกเราได้อยู่วงการบันเทิงในวันนี้ก็เพราะพวกท่านทั้งหลายครับวันนี้บทเพลงนี้เพื่อทุกท่านครับ
พี่สน
อ้าวแม่เห็นเรียบร้อยแล้ว โตโน่ไปไหน
เอา
เรื่องราวเป็นไง
เรื่อง
ราวใน MV ตัวนี้ใครรับหน้าที่ครับคุณตูมตามมา
ก็เรื่องราวก็จะเป็นการพูดถึงบ้านของเราที่พวกเราเอาจริง ๆ ก็คือการร่วมสร้างบ้านของพวกเราตั้งแต่ปีแรกจนถึงปีที่ 10 นะครับก็พวกเราสร้างมาด้วยความรักก็คือทุกๆ อย่างเนี่ยมันจะเป็นกลิ่นอายของความอบอุ่น ความแข็งแรงของบ้านเราที่มีจนถึงทุกวันนี้ เพราะฉะนั้นแล้วเต็มไปด้วยความรักแน่นอนครับผมกับบรรยากาศแล้วก็เรื่องราวของ MV เพลงนี้นะครับ ครับผม
ครับ
พูดได้ดีมากเลยนะครับ
ขอบคุณครับ
อะไรจ๊ะ วันนี้อบอุ่นมากๆครับ เพราะว่ามันเป็นโอกาสน้อยครั้งมากๆนะครับที่ได้เจอแก๊งเดอะสตาร์เยอะแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่าไปเจอบริษัทก็อย่างมากก็ 8 คนบ้าง 10 คนบ้างคละเคล้ากันไปใครมีงานแล้วก็มาเจอกันบ้างแต่ว่าวันนี้เนี่ย50 ชีวิตเลยนะฮะก็บรรยากาศ ตั้งแต่เช้าอะครับอบอุ่นมากแล้วก็แบบจะได้ยินเสียงใครตลกก็โวกเวกโวยวายอะไรอย่างเงี้ยบรรยากาศก็จะแล้วก็แบบ
อย่างเงี้ยครับ
แล้วเราก็ได้มากินข้าวร่วมกันแล้วก็เนี่ยมีอ๋อน้องใหม่ไปด้วยน้องๆเดอะสตาร์10อย่างเงี้ยก็ได้มาเจอแล้วรู้สึก เวลาเรารู้สึกว่าเจอน้องๆโอ้โหเรารุ่น3นะเขารุ่น10เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราดูแบบเยอะแล้วอ่ะเราดูแบบรู้สึกแบบอายุเยอะแล้วอ่ะ
เราก็ที่ภาษา Thai เรียกว่า
ไม่แต่ว่าเสร็จปุ๊บเราหันไปมองพี่นิวพี่จิ๋วเรารู้สึกว่าเรารู้สึกดี ครับยังไงครับยังไงครับพี่นิวพี่จิ๋ว
มันก็รุ่นใกล้ๆกันใช่ค่ะ วัดกันเลย รุ่นนี้แค่ตัวเลขน้อยกว่าแค่นั้นเองรุ่นหนึ่ง
รุ่นบุกเบิก
รุ่นบุกเบิก
ใช่ค่ะ
โหจะบอกว่าอบอุ่นนะคะ ถึงแม้ บางคนเนี่ยเพิ่งเจอวันนี้ แต่ว่าเราจะรู้สึกว่าเราเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องที่เป็นครอบครัวเดียวกัน แล้วก็รักในความเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องของ The Star ทุกคนด้วยค่ะ
เดอะสตาร์10เป็นไงบ้างเอาซีดีมาซีดีมา
ครับก็ตื่นเต้นครับได้เจอพี่ๆหลายคนก็เก่งๆนิดนึง ครับแต่ก็เต็มที่ครับครับ
ครับ
ครับ
เต็มที่เลยค่ะ
พี่เอ็ม
แล้ว
Thai นะครับที่ไปอยู่ไหนมาก็ไม่รู้นะครับ
เดอะสตาร์ขาดี
ครับผม ก็จริงๆ 10 ปีที่ผ่านมานะครับแฟนเพลงหรือว่าแฟนคลับเดอะสตาร์ก็ให้พวกเรามาเยอะแล้ววันนี้พวกเราก็ตอบแทนนะครับแล้วก็มอบเพลงพิเศษให้กับทุกคนนะฮะที่ติดตามเดอะสตาร์มาตลอดครับผม
พี่พูดดีมาก แก้มครับพี่แก้มครับพี่แก้มครับ
แก้มมา
ขอไฟด้วยค่ะ
เล่นตัวเองก่อน
เฮ้ยต้องเล่นก่อนค่ะไม่ก็ต้องบอกว่าขอบคุณวันนี้รู้สึกประทับใจแล้วก็ดีใจที่ได้เจอกับทุกๆคนทั้งรุ่นพี่แล้วก็รุ่นน้องนะคะ ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนด้วยที่มาให้กำลังใจพวกเราสำหรับวันนี้ก็เป็นการถ่าย MV ที่อบอุ่นแล้วก็สนุกสนานมากๆค่ะ
ครับ
อ่ะพี่น้อย
ค่ะก็จริงๆก็เหมือนกับที่ทุกคนพูดไปนะคะ วันนี้ก็ต้องบอกว่ารู้สึกอบอุ่นมากแล้วก็นานทีปีหนที่พวกเราจะได้มารวมตัวกันแบบนี้นะคะ ก็หวังว่าแฟนเพลงทุกท่านก็คงจะมีความสุขที่ได้เห็นภาพนี้เหมือนกันค่ะ
อ้าวฝาก MV คุณกัน
ครับผมก็ฝาก music video เพลงนะครับ รักของฉันนั่นคือเธอนะครับผม on air ครั้งแรกวันที่ 24 เมษายนนี้ทางช่อง GMM Music นะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับ รักของฉันนั่นคือเธอ เย้ ก็ฝากถึงคอนเสิร์ตนะครับ 10 ปีรวมเดอะสตาร์นะครับ เดือนมิถุนายนนี้ได้ชมกันแน่นอนครับ ฝากด้วยจ้า